เราจะไปดูกันนะ เป็นไงบ้าง เหรอ มันลงตรงไหน มันลงโดนอะไร
ป่าหญ้าป่าหญ้า
หญ้าพอดีครับ
สูงใช่ไหม
หญ้าก็สูงอยู่ครับ
โอ้ย โปรเจกต์ผมครับสามหมื่น <laughs> ไป
ยังเหลือกลับ
เราไปซ่อมกันดีกว่า
ปลอดภัยครับ
ครับ
คือการให้เกณฑ์ต่ำใช่ไหมครับเวลารถ
อ่าแขนมันสั้น
อ๋อ เจอลมปะทะด้วยครับ
อ่าตรงนี้ก็ได้ ไปพิสูจน์ก่อน
ผมถอดแบตออกแล้วครับ
ครับผม โอ้โหครับ ด้านบนนะปลอดภัยมาก
อยู่ข้างล่างครับ
ผมไปถึงผมผมดูไอ้นาซาครับเป็นไรไหมนาซา
โอ้ย ใบไม่เป็นไรเลยอะ โอเคครับ